สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้หยงหยีมีเมนูหมูพันแครอทมาฝากนะคะ มาดูวัตถุดิบกันก่อนค่ะ จะมีแครอทนะคะ นี่หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็นี่เป็นเนื้อหมูปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ หาซื้อได้แถวโลตัสนะคะ วัตถุดิบมีแค่2อย่างเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก เราก็หมูของเรานี่นะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ แผ่อย่างนี้ แล้วก็เอาแครอทนะคะ วางไว้ เนื้อหมูเราประกบประกบนะคะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ 1ชิ้น เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้เรื่อยๆจนหมดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ พอเราห่อหมูได้อย่างนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะไปทอดกันค่ะ ทีนี้เราจะมาทอดกันนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็นำลงมาทอดนะคะ เห็นเป็นหมูผงนี่น้ำมันมันเหลือจากที่หยงหยีเจียวกระเทียมนะคะ ทีนี้ก็นำลงไปทอดเลยค่ะ ทอดไปเรื่อยอย่างนี้จนหมูสุกนะคะ เดี๋ยวเราให้กลับมาดูกันค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้หมูของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ก็จะได้หน้าตาเหลืองๆประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาตักพักไว้ให้เสด็จน้ำมันก่อนนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาที่เสร็จแล้วนะคะ ของหมูพันแครอทของเรา หยงหยีจะทาน คู่กับน้ำจิ้มสุกี้นะคะ นี่ราดน้ำจิ้มสุกี้ลงไปเลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ง่ายๆค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ทีนี้เราไปชิมกันเลยค่ะ
มาครับโอ้โห นี่เลย อุ้ย หมูอร่อยมากหมักไงเนี่ย
หมูสำเร็จรูป
เหรอ
โลตัส
หมูอร่อย แซ่บ <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่กับเมนูหน้านะครับบายเย้